ตกลงหนูอยากให้แม่เอาเห็ดมันปูไปทำอะไรกินลูก หนูอยากกินอะไร ทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งแบบนั้นน่ะ อุ้ยมีหนอนออกจากหน้าด้วย กินอะไรดี เอาแกงเหรอ เอาถามไม่ดำก็ได้ ดำ โอ้ถามจัสเปอร์ดีกว่า ตกลงเอาอะไรลูก
โอเค
เอาแกง โอเค เดี๋ยวแม่จัดให้ โอ้โห เสร็จเรียบร้อย แกงเห็ดมันปูอีกแล้วค่ะพี่น้อง อีกแล้ว กับพ่อใหญ่จัสเปอร์ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีค่ะ
หืม สวัสดีค่ะผัดว่า เออ
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปกินกันกับพ่อใหญ่ด้วยค่ะ พร้อมกันด้วยนะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้หนูกินเป็นข้าวไข่ดาวกับปลาร้าค่ะ
ผมกินข้าวเห็ดมันปูครับ
มาเริ่มกินกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มึงได้งานสองคนกินข้าวด้วยค่ะ พ่อใหญ่จัสเปอร์กินข้าวกับแกงเห็ดมันปูเก็บเองเลยนะลูกเนาะ วันนี้เก็บเองเลย เมื่อวานก็แกงวันนี้ก็แกงไม่เบื่อเหรอ
ขอชิมได้ไหม
เป็นไงรสชาติ
ขอชิมได้ไหม
ได้
กินง่ายๆเด้อพี่น้อง เจาะไข่แดงเขาจ่อย อืม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แบ่งกันกิน
ใช่
เป็นไงลูกรสชาติ
ข้าวเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเป็น layer ข้างในเป็นก้อนๆ
กินเยอะๆจะได้รีบโต บรรยากาศคือฝนสิตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันพรุ่งนี้วันเสาร์
หยุด
หยุด ใช่ ไปไหนดี
ไปเที่ยว
ไป ไปนาไหมพรุ่งนี้
พี่ก็ใคร
ไปรถ รถเรา ไปนาไหมพรุ่งนี้
มาใคร
ไปนาตาไง
ตาเลน
ตาทองดิ
ไปไปหาจับปลา
เออ เอารีบกิน กินแกงให้เขาดูหน่อยว่ามันอร่อยแค่ไหน เราไปเก็บมาสดๆ
สดๆเลยนะพี่เอ็นของหนูอ่ะมันเป็นของสดๆเลย
ของตัวเองก็มีนะ
ไม่ไม่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันต้อง
แมงวันได้แมงวันแมงวันเยอะนะมืดแล้วนะแมงวันยังมาเลย
ถ้าเราเปิดอะไรอะไรให้มันหนาวหนาวแมงวันจะมาไหม
มาเหมือนเดิม แมงวันมันมาหาเศษอาหารกิน มันชอบมาตอมผลไม้
มา
นี่มะม่วงสุกหรือเปล่าล่ะในบ้านเราอะ
มี
มะม่วงหนูกินวันนั้นอะเราถึงบอกว่าให้ทิ้งให้เป็นที่ไงใช่ไหมซดน้ำแกงด้วยจะได้คล่องคอ เอาถึงไหมเป็นไร
ก้าง
อืมอ่ะอ่ะอืออือ
หรือว่าอย่าไปเลียนแบบมันเลยอิงอ่ะอืมทำไมทำแบบนั้นอะพรุ่งนี้ไปหามะละกอมาไว้ทำส้มตำ
ตำแซ่บแซ่บ
นี่เห็ดดอกเล็ก เราเก็บอย่างสนุกนะลูกนะอืมเป็นไงกรุบกรุบกรอบกรอบ
ไหนอันใหญ่อ่ะ
คือใหญ่นะไงเป็นดอกบานๆอ่ะตักเลยมันใหญ่มันกินได้ทุกดอกกันแหละอิงอะมันไม่ชอบไปแล้วเดี๋ยวนี้เก็บเห็ดอ่ะกินแกงเห็ดมันก็เบื่อละพี่อิง
หนูกินไม่เบื่อ
เออไม่เบื่อก็กินเอา
อืมอืมอืม
อย่าไปยุ่งของเขาเถอะลูกหนูกินแกงเห็ดหนูอ่ะอย่าไปกวน
อื ม
จะเอาก็ไปเลยอะข้าวกับแดกค่ะ
ข้าวกับส้มตำค่ะ
ปลาแดกแซ่บ
ข้าวกับส้มตำค่ะ
อืมพ่อยังไม่ได้เคยกินปลาแดกใช่ไหม
แน่
อะไร
เป็นก็มีพี่น้อง
อืม
ครับ
อืมพ่อแม่พี่น้องอิหยังอีก
ไม่มี พ่อแม่พี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อครับ
มากินน้ำน้ำมากินน้ำกันเด้อค่ะ
สิขาจังได
หนูเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงที่ไหน
หนูเป็นผู้หญิง
อืม
หนูเป็นชายหญิง
เป็นชายหญิง ถ้ากินข้าวหมดจานเนี่ยเก่งมากเลยนะ พี่อิงของพี่อิงหมดแล้วเดี๋ยวพี่อิงเติมข้าวไหมเนี่ย
เติม
ยักเลย
อืม
อืม
มันทำไมอ่ะ
อืม
เล่น
ไปเติมข้าวก่อนนะทุกคน
ไปเติม ข้าวไปเติมที่กันนะทุกคน
ยังไม่หลังจากนี้อ่ะ ไม่ต้องเติมเลยของเธอยังไม่หมด
โตไปเติมที่กันนะทุกคน
มาแล้วค่ะ น้ำมันเกิดน้ำแข็ง
ชอบน้ำซุปมันเหรอ อือหือ อืม ทำดีๆลูกทำดี
รถติ๊กแต๊กเลย
ๆไม่เป่าแรงขนาดนั้น อิงทำอะไร เป็นไร
เผ็ด
ไม่มีแก้วอ่ะ
ให้กินบ้าง ให้กินบ้างให้กินบ้าง
อืม รีบกิน ซดน้ำซุปเหรอ อืม ทำไมอ่ะ มาพูดหน่อยเร็วมันมีเสียงเพลงอ่ะพูดหน่อย มันมีเสียงเพลงเสียงเพลงไม่รู้บ้านไหนเปิด
นี่นะครับจะมากินนี่ no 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 no
กินดอกเห็ดบ้างยังเนี่ยหรือกินแต่น้ำซุปมัน
แม่ครับผมกินข้าวจนใกล้จะหมดแล้วนะครับ
อืม ใกล้จะหมดแล้ว ถ้ากินหมดนี่แสดงว่าโตเลยนะเนี่ย อือหือน้ำซุปอย่างเดียวเลย
หนาวมากเลยค่ะพี่น้อง
อุ้ยหมดจานแล้วเนี่ย เกลี้ยงเลย แกงหมดหรือเปล่าแกงอ่ะ นี่ซดแต่น้ำซุปมันเหรอ เผ็ดติเลย เอาโอ้ยอีกนิดเดียวเอง
กินเจียวเอง
อืมกินข้าวได้เยอะแบบนี้ดีเลยนะ อืม
โอ้โหจะหันทำไม
หันทำไมแค่กินน้ำ
แม่หันกล้องมา
ทำไมอ่ะ
หันกล้องมาแบบนี้
หันไปหาหนูเหรอ
หันหันโดนเสื้อหนูข้างหลัง
ให้เสื้ออยู่ข้างหลัง
แหละแพ้คนหนึ่งเดี๋ยวคนใหญ่เลย
อืม
ไม่ถ่ายไหม
ถ่าย ก็ถ่ายอยู่นี่ไง เอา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 โอเคไหม ปิดคลิปให้หน่อยถ้างั้น
แบบแบบยินนี้ก็แล้วไปก่อนไม่ใช่สายบินเนี่ย
ไม่ได้ใส่
แต่แต่นี่อะไรเนี่ย
อ้าวพริกเหรอ เอ้ยไม่เป็นไร เผ็ดไหมล่ะ เอา
ขอลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามจานมือแม่บ้านพื้นนะครับบ๊ายบาย
อืม ลองให้เพื่อนๆลองไปทำแกงเห็ดมันปู
ลองลองมาทำนะครับเห็นมันปูอร่อยมากเลยนะครับ
ฝากช่องแม่ด้วย
ฝากช่องจานมือแม่บ้านผือด้วยนะครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
เฮ้ยแม่สเตย์
สาวน้อยเพชรบ้านผือ